สวัสดีครับ ผมนายดิพันธ์ยุทธนพลากูลนะครับ เป็นนจพ สังกัดก็คืออยู่ที่โรงเรียนบ้านกุดธาตุนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านกุดธาตุหมู่ที่หนึ่ง ตำบลกุดธาตุ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นนะครับ สังกัดก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้านะครับ อันนี้ก็จะมีบุคลากรทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะครับ สิบเจ็ด คน รวมทั้งคนพิการด้วยนะครับ ภารกิจ หนึ่งก็คือพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา สอง ส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาวิธีการหลากหลายอย่างต่อเนื่อง สี่ เพิ่มประสิทธิภาพการบริการจัดการโดยบริหารความร่วมมือเกี่ยวกับทุกภาคส่วนเพื่อเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการจัดการศึกษา ห้า พัฒนาแหล่งเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี จำนวนคนพิการที่โรงเรียนรับเข้ามาตอนนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งท่านนะครับ ก็คือคุณครูวิชาญนะครับ ภารกิจก็คือคนพิการได้ ได้แต่งตั้งให้คนพิการเนี่ยเป็นตอนนี้ก็คือเป็นครูประจำชั้นของโรงเรียนเราเลยนะครับ คือครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่ห้ากับคุณครูอีกท่านหนึ่งเพื่อจะได้คอยช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องต่างๆ รวมถึง มีการสนับสนุนเกี่ยวกับในส่วนของบุคลากรต่างๆ ที่ครูได้มอบหมายให้คนพิการ ได้มีการทำไปนะครับ ทางหน่วยงานก็ได้รับคนพิการเข้าทำงาน เป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานเป็นอย่างมากนะครับ คนพิการมีประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มขึ้น และมีความมุ่งมั่นต่อการทำงาน พร้อมกันนี้คนพิการก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับหน่วยงานเป็นอย่างดี มีการร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าทางโรงเรียนจะมีกิจกรรมใดก็คนพิการจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ติดตามงานที่มอบหมาย ของคนพิการก็ รู้สึกว่า มีการตรงต่อเวลานะครับ มอบหมายงานให้ ตามเวลาที่ตามกำหนดก็มีการพัฒนาคุณภาพของการทำงานที่ดีขึ้นตรงต่อเวลานะครับ ส่วนคนพิการก็ มีอัธยาศัย อัธยาศัยดีนะครับ เข้ากับคุณครูทุกท่านได้นะครับ ไม่ ไม่อยู่ในโลกส่วนตัวของคนพิการคือพยายามทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานของเรานะครับ ความคุ้มค่าของการจ้างงานคนพิการก็คือ การพัฒนาศักยภาพด้านการจ้างงานที่ผ่านมาคนพิการมีประสิทธิภาพในการทำงานมากนะครับ จากปีแรกๆที่วัดมานะครับ ก็เขาจะเริ่มมี ความกล้าแสดงออกเพิ่มมากขึ้น คุ้นเคยกับคุณครูแล้วมากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันคนพิการก็มีการ กล้าแสดงออก มีการออกความคิดเห็นนะครับ ในส่วนที่คนพิการมีการกล้าแสดงออกเพิ่มขึ้น ปรับตัวเข้ากับสังคมได้นะครับ แล้วก็เข้ากับคุณครูทุกท่านได้ เช่นช่วยดูแลเด็กๆนะครับ ในในตอนที่อย่างเช่นคุณครูติดภารกิจต่างๆ ติดภาระงานต่างๆ รวมถึงไปราชการต่างๆ ก็จะให้คนพิการเนี่ยเข้าไปดูแลช่วยเหลือในจุดนั้นนะครับ แนวทางการพัฒนาของหน่วยงานก็คือได้มีการ ไปอบรมศึกษาดูงานในที่ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าคนพิการจะเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานนะครับ ก็ได้นำคนพิการไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะไปศึกษาดูงานในที่ไหนก็ จะมีคนพิการไปด้วย หลังจากทางหน่วยงานได้รับคนพิการเข้ามาก็ เป็นปีที่หกแล้วของหน่วยงานที่ได้มี นะครับ มีความ ร่วมมือของคนพิการกับหน่วยงาน ก็รู้สึกมีความยินดีที่คนพิการเนี่ยเข้ามาทำงานให้กับหน่วยงานของเรานะครับ เพราะเกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานไปอย่างมาก คนพิการก็ทำงานร่วมกันกับเราเป็นอย่างดีนะครับ กับข้าราชการครูก็ มีความร่วมมือนะครับ มีความร่วมมือกับคณะคุณครูได้ทุกท่านนะครับ มีการทำงานที่ได้รับมอบหมาย สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี อย่างเช่น งานเอกสารคนพิการก็สามารถเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ได้มากนะครับ เกี่ยวกับการปริ้นงาน การเช็คตรวจสอบเครื่องปริ้นซ่อมแซมนะครับ ก็มีการทำงานได้คุ้มค่ามากนะครับ เกี่ยวกับการจ้างงาน สำหรับคนพิการก็ เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานของเราครับ ณ ปัจจุบันนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิชาญ ทุนเกตแก้วครับ ปฏิบัติหน้าที่ครูมูลนิธิหรือผู้ช่วยครูครับ ก่อนได้รับการจ้างงานหลังจากเรียนจบอาชีวะประมาไทยเมืองพัทยาครับ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้มารับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่บ้านครับ รายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในครัวเรือนครับ หลังจากได้รับการทำงานนะครับ ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถดูแลครอบครัว ดูแลแม่ที่แก่ชราได้ครับ มีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถผ่อนรถมอเตอร์ไซค์เพื่อได้ใช้ในการเดินทาง ใช้ในการมาทำงาน และมีเงินออมเงินเก็บ และสามารถ เอาไปปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่ชำรุดได้ครับ แล้วก็กล้าคิดกล้าแสดงออกเข้าร่วมกับกิจกรรมกับเพื่อนๆร่วมงานและชุมชน คุ้มค่าที่ได้รับการทำงานนะครับ ผมภูมิใจที่สุดที่มีงานทำนะครับ รายได้ ที่มีรายได้มาดูแลครอบครัว เพื่อนที่ทำงานยอมรับในตัวผม และความสำคัญนี้ สำคัญกว่านั้นนักเรียนและ คนในชุมชนก็ยอมรับในตัวผมมากขึ้นเรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้ครับขอขอบพระคุณ บริษัท พี ที จี โลจิสติกส์ จำกัด ที่มอบโอกาสให้ตัวผมได้มีงานทำได้มีรายได้ ได้พัฒนาตัวเองขอขอบคุณครับ